สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรา
เมอัญชิสาค่ะ
ออยจินตาค่ะ
ไอวลิศราค่ะ
ในรายการเรื่องเล่าจากชุมชน EP ที่ 16 ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพามาพบกับสิริมงคลดีๆ สายมูสายบุญ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ ไปกันเลย
ศาลเจ้าพ่อเสือจังหวัดพิษณุโลก ก่อสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2560 สร้างเสร็จทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกติดกับศาลเจ้าปุนเถ่ากงจังหวัดพิษณุโลก เจ้าพ่อเสือหรือเรียกว่าตั๋วเหล่าเอี๊ยะ ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอพรสิ่งใดได้สมประสงค์ บางคนมาขอพรเรื่องค้าขาย เรื่องขจัดอุปสรรค เสริมอำนาจบารมี ขอโชคลาภ ขอพรให้มีลูก ตำนานเทพเจ้าตั๋วเหล่าเอี๊ยะหรือว่าเจ้าพ่อเสือ ส่วนใหญ่แล้วชาวจีนจะนิยมกราบไหว้ เพราะว่าเชื่อว่ามีพลังในการปกปักอภิบาลและปราบศัตรู ขจัดสิ่งที่เลวร้าย
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่ศาลเจ้าพ่อเสือกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อเสือกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ภายในศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เขาก็มีธูปเทียนตามกำลังศรัทธาของเราเลย หรือว่าเราจะเตรียมมาเองก็ได้นะคะ ของบูชาศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีธูปมีเทียนแดง1คู่ หรือว่าเราจะเตรียมเครื่องเส้นไหว้อย่างเช่น หมูสามชั้น หรือว่าไข่สดค่ะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าห่อศพนะคะ ก็สามารถบริจาคได้ที่นี่เลยค่ะ เพียงชุดละ 300 บาท และยังมีบริการแก้ปีชงชุดละ 100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นกระทงทองไหว้เจ้านะคะ 3 อัน 100 บาทค่ะ ค่ะ จากที่เรากราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ กับพวกพี่ๆที่ศาลเจ้าพ่อเสือกันค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมทำโคมไฟ และแถมยังมีส้มมงคลแจกฟรีให้กับผู้ที่เข้ามากราบไหว้เจ้าพ่อเสือด้วยนะคะ เราจะมาดูกันว่ากิจกรรมทำโคมไฟ พวกเราจะทำแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือผลงานโคมไฟที่พวกเราได้ทำกันนะคะ
A few moments later.
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่หรือว่านักท่องเที่ยวกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่า ท่านเนี่ยสนใจมาที่ศาลหลวงพ่อเสือเนี่ยส่วนใหญ่มาขอเรื่องอะไรคะ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภดีค่ะ เพราะว่าเราเป็นชาวพิษณุโลกค่ะ ผ่านเกือบจะทุกวันเพราะว่ามาตลาดนะคะ เราก็อยากมาทำบุญด้วย ก็อยากได้รับโชคในปีนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
ทำไมคนไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่เขานับถือศาลเจ้าพ่อเสือกันคะ
ก็แบบคนเขาเคยแบบนับถือกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เนาะเขาก็สอนลูกหลานกันมาให้มานับถือกันอย่างเงี้ยลูกแล้วแบบเวลาจะขออะไรอะขอได้ไงคือขอได้เขาก็เลยมากันเรื่อยไงมากันเข้ามาไหว้กันบอกต่อๆกันอะช่วงเนี้ยค่ะลูก
อันนี้นะคะก็จะเป็นเตาเผาสำหรับในการทำพิธีแก้ปีชงนะคะสำหรับใครที่มีดวงปีชงในปีนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาแก้ได้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ เขามีบริการชุดละ100 บาทค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพิธีแก้ปีชงนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวได้เข้ามาแก้ปีชงที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ ในการแก้ปีชงนะคะ ก็จะปัดสิ่งชั่วร้ายออกจากตัว มีการเผากระดาษเงินกระดาษทองค่ะ
ค่ะศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ก็จะอยู่ติดกับศาลเจ้าปุนเถากงมาค่ะ
เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะว่าด้านในศาลเจ้าปุนเถากงมาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราได้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็จะมาไหว้กราบขอพร เทพเจ้าองค์ปุนเถากงมากันค่ะ จากที่เรากราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเสี่ยง CMC กันค่ะ ศาลเจ้าปุนเถากงม่า จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของเมืองพิษณุโลก ซึ่งมีประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก เข้ามากราบไหว้องค์ปุนเถากงม่า องค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภและองค์พระภูมิเจ้าที่ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าเจ้าที่ประจำเมือง ที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่แล้วจะมาขอพรในเรื่องการค้าทำกิจการค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง เติบโตมั่งคั่งมั่นคงทำให้ร่ำรวยขึ้นได้โชคลาภและขอพรให้สุขภาพแข็งแรง
หลังจากที่เราได้เสี่ยง CMC กันที่ศาลเจ้าปุนเถากงมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลองไปเสี่ยง CMC ที่ศาลเจ้าพ่อเสือกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เสี่ยง CMC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เลข 4 ค่ะ เดี๋ยวเราไปหา CMC กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลองมาอ่านดูนะคะว่าโชคดีหรือเปล่า
A few moments later.
เอาละค่ะ สถานที่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่มีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ หากท่านใดสนใจเข้ามากราบไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อเสือ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ค่ะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มาติดตามชมนะคะว่า EP ต่อไปเนี่ยพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ